สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่เขาค้อนะครับผม นี่เป็นเครื่องเล่นของใครดีล่ะ ของใครก็ได้ ฟอร์มูล่ามงนะครับ ชื่อเขา นี่ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาใช้เท้ายันเอา มา เรามาดู ค่ารถฟอร์มูล่ามงคันละ 50 บาท เล่นได้ 3 รอบ รอบสุดท้ายนำรถมาเก็บที่เดิม ถ้าไม่นำขึ้นมาเสียค่าปรับ 30 บาท ดูแลความปลอดภัยตัวเอง นี่ฟอร์มูล่ามง อย่างสวย นี่เราอยู่ที่ข้างบนกังหันลมนะครับผม แล้วก็จะได้ยินเสียงกังหันลม วันนี้คนเยอะมาก มีบริการเช่ารถ ATV ด้วยนะครับ ขี่ชมสวนบนภูเขา เดี๋ยวเดินดูสักรอบ บรรยากาศข้างบนนี่เย็นมากนะครับ เมื่อเช้าอยู่ภูเรือ <coughs> บนยอดภูอุณหภูมิประมาณ 4 องศา สัก 7-8 โมงเช้าอุณหภูมิเหลืออยู่ที่ 9 องศา ตอนนี้ประมาณ 10 เย็นมากนะตอนนี้ ดูตลาดเขาขายอะไร เสื้อผ้า มีกระท่อมกาแฟ นี่ไงเด็กขี่รถ ATV มีบ่อกินดินแดงขายด้วย กระท่อมกาแฟ <laughs> เสียงอะไรเมื่อกี้ <laughs> แว่นตาจักบาทเนี่ย อันละร้อย แว่นตาสวยๆ เดี๋ยวไปชมร้านขายของอีก ร้านก๋วยเตี๋ยว มีมะขามขายด้วย เขาค้อเนเธอร์แลนด์ เขาค้อ เห็ดหอมย่าง
ตัวนี้คุณได้นะ
ขายยังไงครับเนี่ย
ถ้วยละ40ค่ะ
เอาถ้วยหนึ่ง เห็ดหอมย่าง บรรยากาศดีอยู่ครับ อันนี้ต้นอะไรพี่ นี่ไหม โอเค บ๊ายบาย